On va s'arrêter au retour, si tu veux, c'est juste le chemin, non?
ดกแบบไม่เกรงใจใบ
ยากักซา
ดกคักดกแน่
ดกคักดนเน่
ดกบ่มีทิฏฐิ
ดกบ่มีทิฐิ
พันธุ์อะไรเนี่ย ดกจริงดกจัง ลูกใหญ่มากชิม
Une monégasque. <laughs>
มาเที่ยวนี้ต้นดอกลาเวนเดอร์โดนเก็บเกี่ยวไปแล้วจ้ะ พี่น้องจ๋านี่มันอะไร หญ้ากากซากไล่ตับไทย อู้ยดกคูณสอง
Tiens les voitures, mec.
ดกแบบไม่มีคำบรรยาย ไม่ใช่ดกธรรมดานะคะ ดกดก <laughs> ยังไม่อยากจะพาก เก็บลูกเก็บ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 ไปฝากลูกค้า เก็บลูกเก็บ โอ้ยดก ดกหยาบยางน้องจ๋า ดกจนไม่รู้จะเก็บอันไหนก่อน เปิดขึ้นมาสิ เปิดขึ้นมาโอ้ย ดกคูณสอง ดกไม่มีที่ติ เห็นไหมคะทุกคนเก็บเลยทุกคนเดินไปเดินมาก็เก็บเห็นไหมคะฝรั่งเห็นยังไหมเก็บเขาก็เก็บตามจ้ะ เห็นไหมคะ จะปล่อยไว้ให้ร่วงหล่นทำไมของมีค่า เก็บไว้บนเถิงเห็นไหม
On va faire de la confiture, hein.
ลูกค้าก็เก็บ เว้ยพังปัสการพังสิโท
Prends, prends. Faut pas arracher les branches.
โนนสวย
C'est pour ça que je doucement quand même.
สวยงามมาก
Non, mais c'est pour la vidéo. Hein.
เก็บจะเก็บ
Ouais, pas couper, pas couper, hein.
สงสาร
C'est dommage.
ผลไม้ขาดความอบอุ่น อะไรไหมคะ โอ้ กำลังหามๆก็มีสุกก็มี จ้ะ
Là, c'est une mûr, ça va. Partout ensemble.
Putain, il y a de mûr, hein.
ดกไม่มีทิฏฐิ ไม่รู้จะเก็บกิ่งไหนก่อน ดกแบบไม่เกรงใจใบ พันธุ์อะไรเนี่ย ดกจริงดกจัง เก็บลูกเก็บอุ้ยตายหักซ้ำ <laughs> หักละ มันหักขอโทษทีนะกิ่งก้านนะ ยังไม่ได้ตั้งใจ
Arrête,
เอาวางไว้ลูกเสียดายสงสารจังเลย
maman! Mais c'est trop tard maintenant, prends.
เลือดทั้งอยู่ไม่ได้ตั้งใจมันหักเองไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะ
แม่ไม่มี
La voiture.
เห็นไหม ฝรั่งเห็นเราเก็บฝรั่งก็เก็บตามเห็นไหมเป็นนักท่องเที่ยวจ้ะ เอาไปใส่แล้วล่ะโอ้ยเขาเก็บไปแค่กำเดียวเอง ส่วนเราเอากระต้ามาเก็บ เขาเก็บไปแค่กำเดียวเองนะ เขาให้ความอบอุ่นไม่เพียงพอเลย มาทางนี้ไม่จะปิ้นอันนี้ให้ดูมา พี่ดายืนตรงนี้นะ ห้ามสายนะลูกนะ
Oui.
เป็นไงลูก ดกไหม มาจับใกล้ๆสิคะ ตากล้องจำเป็นจะพี่น้องจ๋า ดูแม่จะปิ้นให้ดู คุณเป็นยังไง
พูน
หมากากซาก
บุยยากักซา ยากักซา
ดกคักดกเน่
ดกคักดนแน่
ดกบ่มีทิฏฐิ
ดกบ่มีทิฐิอาเซบ
ดกโพดดกพ่อ
ดกปดดกโพ
ดกอีหลีดกอีหลอ
ดกอีลีดกอีหลอ
<laughs> กินเลยลูกวิตามินดิ้นได้สดๆเลย เอาลูกกำใส่ตะกร้าลูก เก็บไม่บาดไม่ใบหรอกจ้ะ เก็บพอเป็นพิธี
แม่หนูว่ามันพอแล้วค่ะ
มันยังนั้นไม่ได้ถึง2 กิโลเลยลูก
เราไปใส่ในของอีพ่อนะ
จ้ะ
Maï, vous goûtez?
มาสิ
Elle est sucrée celle-là.
หวานไหมป๊าป๊า
C'est sucré celle-là.
หวานจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะต้นเนี้ย
Celles-là, elles sont sucrées. Attention, la voiture Elisa qui arrive derrière. Toutes les voitures ici, c'est pas possible.
แล้วต้นนี้ข้างๆนี่ก็มีจ้ะป๊าป๊าดูสเกินสิทุบเลยต้นนี้ก็มีก็ดกจ้ะแต่ว่าไม่ค่อยแดงสักต้นเมื่อกี้
Attends, maman me demande de ramasser, sinon de tenir le panier.
ดกอยู่ นี่ ดกอยู่แต่ว่า
Que demain, hein.
Je t'ai dit de manger.
ก็คงให้ ความอบอุ่นได้ไม่เต็มที่หรอก จ้ะ
Non, pas mal, il faut que je fasse ça.
แล้วจะหูดเอาจักสองหูดสามหูดพอ นี่ว่าไม่ดกไม่ดกก็ไม่ใช่นะคะดกอยู่นะ ดกอยู่สวยมาก เดี๋ยวให้หล่นเป็นปุ๋ยของดินบ้าง ไม่ต้องเก็บหมดหรอก ออกนะจ้า
C'est incroyable le nombre de voitures qu'il peut y avoir.
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งอุ้ยต้นนี้ปะปะตรงนี้แดงแดงอลังการ
Elles sont plus grosses.
นี่แหละนี่แหละที่ว่าพันธุ์นี่แหละที่ว่าขายที่ตลาดจ้า
Elles sont plus grosses.
นี่ดูพันธุ์นี้แหละพันธุ์นี้แหละขายที่ตลาดพันธุ์ใหญ่มาก อู้ปัดกันป้าป้าเก็บเลยลูกเก็บเลยลูกไปนะ <laughs> อลังการงานสร้าง โอ้พันธุ์ใหญ่อันนี้พันธุ์ใหญ่ใหญ่กว่าลูกลำไยเรานะ จ๊ะ
Des voitures, hein.
Ok.
ใหญ่กว่าลูกลำไย เป็นพุ่มเป็นพวง เหมือนกับแย่งกันเกิดนะจ๊ะ
Tu sais, il y en avait plein dedans.
Ah oui.
J'ai pas tout mangé.
Ah bah dis donc, t'as l'appétit.
Par contre, on peut aller là.
Ouais, on va y aller maintenant, c'est un petit peu long maintenant.
ลูกป๊าป๊าลูกใหญ่ลูกใหญ่มากชิม
Une au moins de glace. <laughs>
เวลาตะกร้ามาใส่ลูก มาตะกร้ามาใส่
La ทิ้งได้ปะ
มาก นี่ แหละ
Mais on n'a pas le droit. Regarde, c'est carrément dans la maison.
โน
Non, non, c'est en dehors sur la route.
่ อันนี้ก็ลูกใหญ่
Enfin bon, on va pas rester trop longtemps non plus.
อยู่ ข้างโอ้ย ป๊าป๊าเก็บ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  อันนี้ลูกหวาน
Si, moi.
Oh, encore des voitures, mais c'est pas possible.
Bonjour.
Bonjour madame.
Ils sont mûrs.
Il y en a qui sont mûres, elles sont très bonnes, il y en a qui sont pas assez mûres. Là-bas.
Oh, j'ai pris là-haut.
Un peu plus bas, elles sont plus grosses et plus sucrées.
On a l'habitude, on habite là.
Ah, vous habitez ici, là?
แล้วก็
Bien. Bientôt, il y a des noix là-bas.
มีฝรั่งมาเก็บมาให้ความอบอุ่นลูกพรุนแต่ว่าฝรั่งจะเก็บเอาต้นใหญ่ๆต้นนี้นะจ๊ะดีใจจ้ะ เก็บไปกินแน่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เดี๋ยวต้นมันนะเดี๋ยวต้นลูกพรุนนะ เต็มปากเต็มคำ อันนี้เรามาเก็บตรงในเมืองเลยนะคะ เมืองของวาลันโซล เที่ยวที่แล้วเราเก็บนอกเมืองจ้ะ มาเจอต้นนี้เหมือนยอดกระถินเลยจ้ะ เหมือนยอดกระถินบ้านเรา มีหนามด้วย เห็นแล้วนึกอยากกินซุปหน่อไม้ขึ้นมาทันที รสน้ำผึ้งค่ะ ลูกใหญ่กลม แล้วก็มีความหวานคล้ายๆรสน้ำผึ้ง ซึ่งฝรั่งปลูกไว้ดูเล่นค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็นึกถึง มะยมนะคะ ลูกมะยมลูกตากบอย่างนี้นะจ๊ะดูหน่อยอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
รสอะไรบอกสิ
Toucher la rampe avec la main droite, je vais me laver les mains.
Vanilla.
ผลไม้ชั้นดี มีดีที่ฟรี แบล็คเบอร์รี่ก็มี แบล็คเบอร์รี่แบบยังไม่สุกนะจ๊ะ ดกอยู่นะ รียื่นมาข้างถนนนะจ๊ะ ถ้าดกถ้าสุกแล้วจะดำปื้อๆเลยจ้ะ อันนี้หวานพวงหวาน อันนี้ก็พวงเดียว น้ำปัก น้ำนี่ก็เด้จักผู้ได้ให้ปัก นี่จ้ะ เก็บหน่อย ดูสิ แดงไอหาอยู่ แดงกึ่งๆอยู่ อะไรปะปะ เก็บเก็บเก็บปะปะ อันนี้สุกจนดำ สุกหวาน สุกหวานฉ่ำแล้วจ้ะ แบตเตอรี่ก็หมดแล้วนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอจบจุดปุ๊ดก็แสดงว่าแบตเตอรี่หมดค่ะ และอีกประมาณ2 ขีด
Sont belles, hein? Et là,
Oh, c'est joli.
c'est pour mettre dans l'eau, et dans l'eau, parce que
Oh, produit dans l'eau.
ça tient mieux bien dedans. Alors quand j'ai pris le mien, j'ai dit, ah ben j'en prends un pour
Les beignets, par contre, est-ce qu'elle contre
Oui. Maman, tu téléphone ce matin, ça va? Merci, ขอบคุณนะลูกนะ Oh, Covid-19.
Il y en a beaucoup.
Plus que 10 000 personnes qui malades.
Elle n'a pas attrapé, elle.
Il n'y a pas les beaucoup. C'est comme
Mais 10 000 personnes, c'est rien pour la Thaïlande. Il y a beaucoup d'habitants en Thaïlande.
ça. Non, ça monte tout le temps. 10 000, après 12 000.
Au shopping.
Très bon, tout est très bon.
Merci.
Je me régale.
Merci beaucoup pour venir. On est content.
Très bon.
C'est délicieux.
Ah.
Merci นะลูกนะ
Toi, tu n'as pas le temps de dire que c'est délicieux, tu manges. Mange, je dis c'est délicieux.
Normal petit point pour deux.
Saint-Jean. Des fois, je prends petit Saint-Jean aussi.
Ah oui.
Elles sont bonnes, elles sont bonnes. Hein.
Pour deux, moi j'aime bien beaucoup.
C'est un peu dur. Prends un petit Saint-Jean la prochaine fois.
D'accord.
Hein. Saint-Jean. Tout est très bon, merci.
Merci à vous.
Et
Délicieux.
il ne dit pas merci, Jeannot, parce qu'il est occupé à manger. C'est pas du sucre noir.
โดนน้ำมันใช่ไหมคะลูก
Puis aujourd'hui, on est plus détendu avec un peu reposé parce que on ne fait
เอาข้าวอีกไหมคะ
Non, c'est bon.
pas le marché. Un peu reposé.
แต่แม่ว่ามันขาดน้ำตาล
Mm.
Ça pique.
Ben, tout est très bon. Régalo.
Oui.
Merci.
Régalo.
Le piment est pimenté, et je peux l'avouer.
Gros morceau là.
Oui, mais je vais la laisser.
Il y a encore ça aussi?
Moi, j'ai pris du cabillaud, moi.
Regarde, ma mère elle veut le cabillaud.
Je prends du cabillaud.
Lentine.
Non, ma mère, pas mère, je l'aime.
Du cabillaud.
Entier ou moitié?
Bon, moitié, là.
Très bon, très bon.
Là,
ได้ได้ลูก Merci, mamie.
ชิมสวยๆนะลูกนะ น้ำมาเช็ดมาลาดีเลยลุง
Ouais.
C'est les Chinois qui nous ont repéré.
Oui, tout ça.
Je suis bien con.
Les musulmans à côté aussi.
Ah, juste eux.
Les voisins à moi japonais aussi. Je connais anciens élèves.
Quand j'étais petite, j'en mangeais beaucoup.
Je sais pas ce qu'ils lui offraient d'ailleurs, si c'était pas la tante de Marcus.